สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่องชะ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 ชิงหลงนะครับทุกคนวันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะทุกคนก็จะมีคำถามมาถามคนไข้กันอีกแล้วนะครับคือเป็นคำถามจากหมอนะที่หมอให้ผมมาถามนะครับทุกคนบ่าเดี๋ยวเราก็จะไปถามคนไข้กันดีกว่าแต่ว่าคำถามในวันนี้นะครับก็จะถามคนไข้ว่าอะไรก็คือวันนี้ผมจะถามคนไข้ว่าก่อนมาฝังเข็มครับคนไข้ได้เตรียมตัวมายังไงบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าคนไข้แต่ละคนเนี่ยจะเตรียมตัวยังไงมาบ้าง หรือว่าเขาจะไม่ได้เตรียมตัวก่อนที่จะมาฝังเข็มเลยมันจะมีผลหรือเป็นอันตรายไหมไปเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวตอนนี้ผมก็ได้อยู่หน้า คลินิกชิงหลงแล้วนะป้าทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปถามเลยดีกว่าคนไข้มาแล้วตอนนี้ let's go สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 วันนี้คนไข้มารักษาเกี่ยวกับอาการอะไรเหรอครับ
วันนี้ก็จะมาปรึกษาเกี่ยวกับหน้าใสอะค่ะ เกี่ยวกับคิ้วแล้วก็ ร่างกายอะค่ะ
ปวดข้อบ่าไหล่ค่ะ
นอนไม่ค่อยหลับ แล้วก็หรือว่าหลับไม่สนิทอะค่ะ ก็มีอาการปวดตึงตามกล้ามเนื้อ
พอดีพี่มีอาการปวดหลังนะคะเป็นออฟฟิศซินโดรมอะค่ะ
ครับแล้วคนไข้ได้มาฝังเข็มที่นี่กี่รอบแล้วครับ
เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
ครั้งนี้ครั้งที่สี่ค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ค่ะ
รอบนี้เป็นรอบที่5แล้วค่ะ
แล้วมาถึงคำถามของเราในวันนี้กันเลยดีกว่าครับคนไข้ได้เตรียมตัวอะไรมาบ้างครับเกี่ยวกับการมาฝังเข็มครอบแก้วในวันนี้ครับระหว่างนอนน้อยแต่นอนนะกับนอนแล้วนะครบ8ชั่วโมงครับ
นอนน้อยแต่นอนนานแต่นอนนาน
นอนน้อยแต่นอนนะ
นอนแล้วนะครบ8ชั่วโมงค่ะ
นอนน้อยแต่นอนนะค่ะ
คำตอบที่ ผิดนะคะ ผิดนะคะ ถูกต้องนะคะ ก่อนที่คนไข้จะมาฝังเข็มครอบแก้วครับคนไข้ได้เตรียมตัวอะไรมาบ้างครับระหว่าง ไม่ควรปล่อยให้ท้องว่าง กับไม่ควรปล่อยให้ท้องร้องครับ
ไม่ควรปล่อยให้ท้องว่างค่ะ
ไม่ควรให้ท้องว่าง
ไม่ควรปล่อยให้ท้องว่างค่ะ
ไม่ควรปล่อยให้ท้องว่างค่ะ
ผมไม่ควรปล่อยให้ท้องว่างเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ เอาละครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับคำถามที่ผมได้ถามไปในวันนี้นะครับตอบผิดน้อยมากเลยครับทุกคนก็มันเป็นคำถามที่แบบว่าผมอยากจะถามคำถามยากๆแต่กลัวคนไข้ตอบไม่ได้ครับทุกคนก็เดี๋ยว EP หน้านะครับผมจะถามคนไข้แบบยากๆเลยนะครับทุกคนครับก็เป็นความสนุกเล็กๆน้อยๆนะครับจากคลินิกชิงหลงของเรานะครับทุกคนสร้างความอบอุ่นและความหัวเราะกับคนไข้ที่มาฝังเข็มครอบแก้วกับทางเรานะครับทุกคนก็ เป็นความอุ่นเล็กๆน้อยๆนะที่เราจะมอบคืนให้กับลูกค้านะครับหรือถ้าใครสนใจฝังเข็มครอบแก้วนะครับก็สามารถมาที่คลินิกคิงหลงนะครับอยู่ตรงแยกมอเกษตรนะครับทุกคนเดี๋ยวนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปต่อๆไปนะทุกคนก็ ถ้าอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็จะเอาคอมเมนต์ของทุกคนนะครับมาถามคนไข้นะครับทุกคนก็สามารถถามมาได้เลยนะครับทุกคนอยากให้พวกเราถามในคนไข้นะโอเคเดี๋ยววันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับผมในช่องชะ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 ชิงหลงนะครับทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย